สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมิ่งขวัญ สังขวัฒนะ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง กลไกการเชื่อมโยงตัวบทในการเล่นบทบาทสมมุติบน เฟซบุ๊ก ภาษาไทย การศึกษากลุ่มการเล่นระยะสั้น และกลุ่มการเล่นระยะยาวค่ะ เนื้อหาที่จะนำเสนอในวันนี้ ดิฉันขอพูดถึงเค้าโครงการวิจัยก่อนนะคะ โดยหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้ประกอบไปด้วย ห้า อย่างนี้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง แนะนำข้อมูลและที่มาของคำถามวิจัยค่ะ หัวข้อที่สอง จุดประสงค์และสมมติฐาน หัวข้อที่สาม การเก็บข้อมูลและแนวคิดที่ใช้วิเคราะห์ หัวข้อที่สี่ ผลการศึกษาค่ะ และหัวข้อสุดท้าย สรุปและการอภิปรายผลการศึกษาค่ะ ก่อนจะกล่าวถึงคำถามวิจัย ผู้วิจัยขอพูดถึงข้อมูลที่ใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากข้อมูลมีความใหม่และอาจจะมีความเฉพาะตัวสูง ดังนั้นเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจข้อมูล ผู้วิจัยจึงขอแนะนำข้อมูลในการวิจัยโดยสังเขปก่อนนะคะ Role Play คืออะไร Role Play ในที่นี้ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยพบเห็นในชั้นเรียนการเรียนการสอนภาษาหรือวิชาต่างๆ และไม่ใช่การสวมบทบาทแล้วสมมุติเหตุการณ์แบบเผชิญหน้าเพื่อเรียนรู้สาระบางประการ แต่ Role Play ในที่นี้คือการเล่นบทบาทสมมุติด้วยการใช้การเขียนข้อความ ทำให้ข้อความมีลักษณะคล้ายกับการเขียนนวนิยายต่อเนื่องกัน โดยมีผู้เขียนร่วมกันหลายคน ไม่เพียงเท่านั้น ผู้เล่นบทบาทสมมุติจะสวมบทบาทเป็นตัวละครของตัวเอง ผลัดกันเล่าเรื่องสลับกันไป โดยไม่ได้พบหน้ากันในกลุ่มของ Facebook ค่ะ เมื่อผู้เล่นต้องการจะเปิดการเล่น ผู้เล่นก็จะเข้าร่วมกลุ่มของ Facebook สำหรับเล่นก่อน จากนั้นก็จะตั้งโพสต์ขึ้นมา เขียนข้อความบทบาทสมมุติลงไป จากนั้นจะเปิดให้ผู้เล่นคนอื่นๆที่สนใจเข้าร่วมการสนทนา หากมีผู้เล่นที่สนใจ ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็จะเข้าร่วมการสนทนา และเริ่มเล่นบทบาทสมมุติด้วยการเขียนข้อความเรียงต่อกันไปจนจบค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเล่นบทบาทสมมุติบน Facebook นั้น ทุกคนไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายบทบาทของตัวละครผู้อื่น กล่าวคือสามารถเล่นได้เฉพาะตัวละครที่ตัวเองเป็นเจ้าของเท่านั้นค่ะ และเพราะไม่ได้พบหน้ากันนี้เองแต่มาเล่าเรื่องร่วมกันได้ ผู้วิจัยจึงตั้งคำถามว่าแล้วผู้เล่นเหล่านั้นเชื่อมโยงตัวบทให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างไรนะ เมื่อเกิดความสงสัยแล้ว ผู้วิจัยจึงตั้งจุดประสงค์การวิจัยขึ้นว่า เพื่อศึกษากลไกการเชื่อมโยงตัวบทในการเล่นบทบาทสมมุติบน เฟซบุ๊ก จากจุดประสงค์นี้จึงนำไปสู่สมมติฐานว่า ในการเล่นบทบาทสมมุตินั้น มีการเชื่อมโยงตัวบทด้วยกลไกการอ้างถึงแบบการอ้างถึงภายในตัวบท โดยกลไกนี้เกิดขึ้นระหว่างผลัดของผู้เล่น เนื่องจากผู้เล่นแต่ละคนกำลังเล่าเรื่องเดียวกันเป็นข้อความเดียวกันนั่นเองค่ะ เมื่อได้จุดประสงค์และสมมติฐานแล้ว ผู้วิจัยจึงทำการเก็บข้อมูล โดยอาศัยคัดเลือกข้อมูลจากกลุ่มประกาศหาการเล่นบทบาทสมมุติด้วยการสุ่มก่อน โดยสุ่มเลือกเดือนละหนึ่งชุมชน ระยะเวลาหนึ่งปี จากนั้นผู้วิจัยจะเข้าร่วมกลุ่มที่สุ่มนั้นเพื่อเก็บข้อมูล และคัดเลือกกลุ่มเป็นตัวแทนการศึกษาด้วยเกณฑ์ เพื่อให้ข้อมูลมีความยาวเพียงพอต่อการวิเคราะห์ ที่ผู้วิจัยต้องใช้เกณฑ์คัดเลือกข้อมูลนั้น เนื่องจากผู้วิจัยพบว่าหลังจากเข้าไปเก็บข้อมูลแล้ว กลุ่มการเล่นบางกลุ่มไม่มีความเคลื่อนไหว ทำให้ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ค่ะ การเลือกตัวอย่างในการวิจัยนั้น ผู้วิจัยค้นหาการเล่นที่มีผู้เล่นหรือผู้เขียนเรื่องมากกว่า สาม คนขึ้นไป เพื่อไม่ให้เป็นภาษาของผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และต้องมีความยาวมากกว่า ห้าสิบ ผลัด แต่ไม่เกิน สองร้อย ผลัด เพื่อกรองข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะ ที่ผู้วิจัยต้องใช้เกณฑ์คัดเลือกข้อมูลนั้น เนื่องจากผู้วิจัยพบว่าหลังจากเข้าไปเก็บข้อมูลแล้ว กลุ่มการเล่นบางกลุ่มไม่มีความเคลื่อนไหวทำให้ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลแล้ว ผู้วิจัยจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ หากลไกการเชื่อมโยงตัวบท โดยใช้แนวคิดของชลธิชาบำรุงรักษ์ สองห้าสามเก้า โดยมุ่งค้นหารูปภาษาเชื่อมโยงให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจากศึกษาข้อมูลแล้ว ผู้วิจัยพบว่าการเชื่อมโยงตัวบทนั้นเกิดขึ้นจากการที่ผู้เล่นผลัดกันสร้างจุดอ้างอิงขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นคนถัดไปใช้จุดอ้างอิงนั้นในการเชื่อมโยงเรื่องเล่าของตัวเองกับเรื่องเล่าก่อนหน้าได้ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างการเชื่อมโยงตัวบทในการเล่นบทบาทสมมุติบน เฟซบุ๊ก โดยการเชื่อมโยงนี้จะเกิดขึ้นระหว่างผลัดของผู้เล่น กล่าวคือในบรรทัดแรก ผู้เล่นคนที่หนึ่งหรือเจ้าของตัวละครเกรนเดล ให้ตัวละครเงียบไม่ได้พูดอะไร และอธิบายท่าทางของตัวละครว่ากำลังเดินตามไปเงียบๆ และส่องไฟไปรอบๆอย่างระมัดระวัง ค่อยสิ้นสุดผลัดของตนเอง ด้วยการกดปุ่ม Enter เพื่อส่งข้อความการเล่นบทบาทสมมุติของตัวเองไปบน เฟซบุ๊ก นะคะ จากนั้นผู้เล่นคนที่สองหรือผู้ที่เป็นเจ้าของตัวละครลัวแอน เขียนข้อความการเล่นบทบาทสมมุติต่อว่าให้ตัวละครของตนเองหรือลัวแอนดึงเด็กสาวออกมาจากรู จากตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่าคำว่าเด็กสาวได้เป็นรูปอ้างถึงตัวละครเกรนเดลที่อยู่ในผลัดก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันอีกครั้งนะคะ จากตัวอย่างนี้เป็นการสนทนาระหว่างโรเบิร์ตกับเฮนรี่และตัวละครอื่นๆอีกจำนวนสามตัว ผู้เล่นคนที่หนึ่งเจ้าของตัวละครโรเบิร์ตให้ตัวละครกระชากร่างของเฮนรี่ที่โดนพันธนาการเอาไว้ให้เข้าประตูไปและสิ้นสุดผลัดของตนเองเพียงเท่านั้น แล้วผู้เล่นคนที่สองเจ้าของตัวละครเฮนรี่พยายามขัดขืน จะเห็นได้ว่าคำว่าร่างมนุษย์หมาป่าได้เป็นรูปอ้างถึงตัวละครเฮนรี่ที่อยู่ในผลัดก่อนหน้านั่นเองค่ะ กลไกนี้เรียกว่าการอ้างถึง ดังที่ชนทิชาบำรุงรักษ์ สองห้าสามเก้า ได้ศึกษาไว้ โดยในข้อมูลปรากฏพบทั้งจุดอ้างอิงที่มีมาก่อน และจุดอ้างอิงที่เกิดหลังค่ะ ชนทิชาบำรุงรักษ์ สองห้าสามเก้า กล่าวว่า ในภาษาไทยนั้น ความสัมพันธ์ของการเชื่อมโยงความแบบการอ้างถึงนี้ มักเป็นความสัมพันธ์แบบตาม หรือการอ้างถึงจุดอ้างอิงที่มาก่อน ซึ่งจากการศึกษาข้อมูลก็สอดคล้องกับที่ชนทิชาได้อธิบายไว้ ว่าพบจุดอ้างอิงมาก่อนรูปอ้างถึงเป็นส่วนใหญ่ แต่ใช่ว่าจะไม่ปรากฏการอ้างจุดอ้างอิงที่เกิดหลังเลย ในการวิเคราะห์ก็พบเช่นกันนะคะ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ จากตัวอย่างนี้เป็นการสนทนาระหว่างโมนา คิราเมะ และตัวละครอื่นๆอีกประมาณสี่ตัว ผู้เล่นคนที่หนึ่งหรือเจ้าของตัวละครโมนาได้เดินไปหยิบกระป๋องน้ำผลไม้เพื่อส่งให้คิราเมะ และผู้เล่นคนที่สองเจ้าของตัวละครคิราเมะเล่าเรื่องต่อว่าตัวละครคิราเมะเอ่ยคำพูดบางอย่างระหว่างยื่นมือไปรับมา ในตัวอย่างนี้จึงจะเห็นได้ว่าในผลัดของผู้เล่นคนที่หนึ่งปรากฏรูปอ้างถึงว่าเธอ และผู้เล่นคนที่สองปรากฏจุดอ้างอิงเป็นชื่อตัวละครที่ถูกอ้างถึงหรือโมนานั่นเองค่ะ เรื่องการเชื่อมโยงตัวละครนั้น นอกจากจะเป็นเช่นดังที่ยาใจชูวิชา หนึ่งเก้าแปดหก กล่าวไว้แล้ว ว่าการเชื่อมโยงตัวละครเป็นการอ้างถึงตัวละครในเรื่องที่กล่าวไปแล้วโดยใช้รูปภาษาต่างๆ เช่น คำสรรพนาม หรือคำนามทั่วไปเป็นต้นนั้น ผู้วิจัยยังพบว่าในการเล่นบทบาทสมมุติมีบางครั้งที่ผู้เล่นไม่ปรากฏรูปอ้างถึงหรือจุดอ้างอิงใดๆ แต่ข้อความก็ยังเชื่อมโยงกันได้ ลักษณะนี้สอดคล้องกับชัชวดีสอนลำ ห หนึ่งเก้าแปดสาม ว่ากลไกการอ้างถึงตัวละครสามารถปรากฏได้ทั้งการใช้วลีแบบต่างๆ เช่น นามวลี หรือสรรพนามวลีเป็นต้น และการอ้างถึงแบบไม่ปรากฏรูปหรือการละ โดยจะเกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปได้ และสิ้นสุดก็ต่อเมื่อมีการแนะนำตัวละครใหม่ขึ้นมา การละนี้ผู้วิจัยพบว่าในการเล่นบทบาทสมมุติบน เฟซบุ๊ก ก็เกิดขึ้นเช่นกัน แต่เกิดเมื่อผู้เล่นต้องแข่งกันชิงผลัดเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ให้ทันท่วงที หรือไม่ต้องการให้ตัวละครกระทำกริยาอะไรเพิ่มเติม และต้องการเพียงให้ตัวละครตอบผลัดการสนทนาเท่านั้น ทำให้ในผลัดนั้นๆ ปรากฏเพียงคำพูดตัวละคร หรือข้อความที่อยู่ในอัญประกาศ ทำให้เกิดผลัดการเล่นที่ไม่ปรากฏชื่อตัวละครขึ้น ทั้งนี้การจะเกิดผลัดที่ไม่ปรากฏชื่อตัวละครขึ้นได้ ผู้วิจัยพบว่าจะต้องมีการปรากฏชื่อตัวละครขึ้นมาก่อนเสมอ โดยอาจปรากฏในการเล่าครั้งก่อนหน้า หรือในครั้งเดียวกันก็ได้
ไม่เพียงแต่เชื่อมโยงได้แล้ว ผู้เล่นบทบาทสมมุติในผลัดถัดไปนั้นยังเล่าเรื่องของตัวเองเพิ่มเติม และในการเล่าเรื่องเพิ่มเติมนั่นเอง ผู้เล่นจะสร้างจุดอ้างอิงใหม่เพื่อให้ผู้เล่นคนถัดๆไปสามารถใช้เป็นจุดเชื่อมโยงได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราอาจกล่าวได้ว่ากลไกการอ้างถึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตตัวบทของผู้เล่นผลัดถัดไป เพราะหากวิเคราะห์ข้อความการเล่นบทบาทสมมุติอย่างละเอียดแล้ว เราจะพบว่ามีลักษณะดังนี้ค่ะ
นอกจากการใช้จุดอ้างอิงแล้ว ผู้วิจัยยังพบอีกว่าในการเชื่อมโยงตัวบทนั้น กลุ่มคำที่พบจะเป็นคำสรรพนาม คำที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร หรือคำที่อ้างถึงตัวบุคคลทั้งสิ้น และยังพบว่าบางครั้งหากไม่ปรากฏการอ้างถึงตัวบุคคล ผู้เล่นก็จะใช้ผลัดการสนทนาในการเชื่อมโยงแทน เช่น ผลัดการถาม การตอบ ปรากฏแค่คำพูดตัวละครในเครื่องหมายอัญประกาศ เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้อาจมีผลมาจากการสื่อสารแบบไม่เผชิญหน้า และปัจจัยอื่นๆทางการสื่อสารด้วยค่ะ
โดยสรุปแล้วจะเห็นได้ว่าผู้เล่นใช้กลไกการอ้างถึง การอ้างถึงรูปแทนบุคคล หรือใช้ผลัดถามตอบในการเชื่อมโยงตัวบท โดยในผลัดก่อนหน้าจะปรากฏรูปอ้างถึงหรือจุดอ้างอิงก็ได้ ทั้งนี้หากปรากฏรูปอ้างถึง ผลัดถัดไปจะปรากฏจุดอ้างอิง แต่ถ้าผลัดก่อนหน้าปรากฏจุดอ้างอิงก่อน ผลัดถัดไปก็จะปรากฏรูปอ้างถึงนั่นเองค่ะ ที่เป็นเช่นนี้อาจเพราะผู้เล่นบทบาทสมมุติย่อมผลิตตัวบทแบบทันทีทันใด หรือเรียกได้ว่าเล่าเรื่องกันแบบด้นสด ดังนั้นการเชื่อมโยงจึงต้องมีความเรียบง่าย สามารถเข้าใจได้ในทันที เพราะนอกจากจะต้องเชื่อมโยงตัวบทก่อนหน้ากับตัวบทถัดไปแล้ว ผู้เล่นแต่ละคนยังต้องเขียนเล่าเรื่องเพิ่มเติมในผลัดของตนเอง เพื่อสร้างจุดอ้างอิงหรือรูปอ้างถึงให้กับผู้เล่นคนอื่นๆ ในการเชื่อมโยงผลัดถัดไปด้วยค่ะ ดังนั้นการเล่นบทบาทสมมุติหนึ่งผลัดจึงสามารถแบ่งได้สองส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่ตอบรับผลัดก่อนหน้าหรือส่วนที่เกิดการเชื่อมโยงขึ้น และส่วนที่สองคือส่วนที่มีการเล่าเรื่องเพิ่มเติม เพื่อเป็นจุดอ้างอิงให้กับผู้เล่นคนถัดไปนั่นเองค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมด แม้ในหนึ่งผลัดจะแบ่งเป็นสองส่วน แต่เพราะว่าเหตุนี้เองการเล่าเรื่องของการเล่นบทบาทสมมุติจึงมีความราบรื่นอยู่เสมอนั่นเองค่ะ จากการศึกษากลไกการเชื่อมโยงตัวบทในการเล่นบทบาทสมมุติบน เฟซบุ๊ก แสดงให้เห็นว่าแม้จะไม่เผชิญหน้ากัน แต่การเล่าเรื่องด้วยการสื่อสารผ่านสื่อแบบมีผู้เล่าหลายคนก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ และเรื่องเล่านี้ยังมีความเฉพาะตัวในแบบของตัวเองด้วยนะคะ นอกจากนี้งานวิจัยชิ้นนี้ยังขยายขอบเขตการศึกษาภาษาผ่านสื่อคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ท้ายสุดนี้หากมีข้อสงสัย ข้อแนะนำ หรือข้อคำถาม สามารถสอบถามกับผู้วิจัยได้โดยตรง หรือสามารถติดต่อผู้วิจัยผ่านที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ จากการนำเสนอนี้ขอบคุณค่ะ